อดใจไม่ไหวลิซ่ากับพี่แดนเซอร์หนุ่มคนนี้ใช่คนเดียวกันใช่ไหม จากลากแขนเป็นเต้นคู่ สวัสดีทุกคนนะคะ คลิปนี้แอดพามาดูโมเมนต์น่ารักน่ารักค่ะ ระหว่างน้องลิซ่ากับพี่คิมรองนะคะ เป็นครูสอนเต้นค่ะ แล้วเป็นแดนเซอร์ด้วย กับความน่ารักน่ารักนะคะ กับน้องสาวจอมกวนจอมแก่นค่ะ กับพี่ชาย look daddy ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะ เราก็จะได้เห็นโมเมนต์น่ารักน่ารักระหว่างการทัวร์คอนเสิร์ต BORN PINK ปิดท้ายที่อเมริกาเหนือที่ LA ค่ะ แฟนๆ ต่างก็ออกมาชื่นชมสมาชิกและน้องลิซ่ากันหนักมาก ทั้งชุดเอยการแต่งหน้าทำผมนะคะ entertain คือสวยฟาดให้ 10 เต็ม 10 ไม่หักกันเลยทีเดียวค่ะ part นี้นะคะ สมาชิกแต่ละคนก็คือแซ่บไม่ไหวค่ะ โชว์เอวหวานกันหนักมาก และพอเราเห็นเบื้องหลังคลิปนี้นะคะ เราก็จะได้เห็นว่าน้องลิซ่ามาเต้นที่ตรงนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะคะ น้องลิซ่ามีการแอบวิ่งหนีนะคะ จากกลุ่มพี่ๆแดนเซอร์และสมาชิกที่อยู่ล้อมรอบนะคะ คือน้องมีการวิ่งไปแอบไกลเลยนะคะ แต่พี่แดนเซอร์คนนี้มีการแอบเห็นน้องซะก่อนค่ะ พี่แกเลยรีบจับตัวลิซ่านะคะ มาเต้นเดี๋ยวนี้นะ มีการกอดดึงแขนนะคะ ลากแขนน้องให้ไปเต้นตรงนั้นนะคะ แต่พี่แกไม่ได้ทำรุนแรงอะไรเลยนะคะ เป็นการจับหยอกเล่นๆกันเฉยๆค่ะ ความกวนพี่น้องนะคะ ก็ด้วยความที่สนิทกันอยู่แล้ว เราก็จะได้เห็นตามที่ทุกคนได้เห็นกันเลยนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ เรามาต่อกับที่เมืองโคโลนกันบ้างค่ะ ประเทศเยอรมนี อ้าว ใช่คนเดียวกันใช่ไหมนะคะ จากคนที่ดึงแขนน้องค่ะ ให้มาเต้นโชว์สเต็ปกลางเวที แต่คนที่เมืองโคโลนนะคะ มีคุณครูคิมรองคนนี้ละค่ะ จับมาเต้นสายย่อคู่กันกันเลยทีเดียวค่ะ โชว์สเต็ปเอวหวานนะคะ เต้นแข่งกันยกใหญ่ น้องลิซ่าและพี่แดนเซอร์คนนี้นะคะ มาเต้นกลางคอนเสิร์ตเวทีกันเลยทีเดียวค่ะ เต้นคล้ายๆกับสายย่อประเทศไทยบ้านเราเลยนะคะ ก็ออกแนวกวนๆนะคะ เด้งเอวซ้ายขวาไปมาค่ะ น่ารัก แล้วก็ค่อยๆย่อลงอะไรประมาณนี้ ก็ความแตกต่างระหว่างคอนที่ LA และเมืองโคโลนประเทศเยอรมนีค่ะ ก็จะเป็นประมาณนี้ ถ้าแอดจำคุณครูสอนเต้นคิมรองผิดคนนะคะ ก็ต้องขออภัยด้วย เห็นน้องๆเรียกโอปปาโอปปาค่ะ ดูหน้าไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งโมเมนต์ที่น่ารักน่ารักนะคะ ที่ช่องสไตล์ NEWS ของเรานำมาฝากทุกคนกันในคลิปนี้ค่ะ